สวัสดีครับ
สวัสดีคร
เจอักันกับ
บ
NVP นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่ป๊อปนะครับ สวัสดีครับพี่ป๊อป
ครับสวัสดีครับพี่เส
วันนี้เราก็มารีวิวเปรียบเทียบคลิป Smith M60 ระหว่าง 2 นิ้วและ 3 นิ้ว แล้วก็ตัวเดิมอาจจะไปหามือ 2 ที่เป็นตัวเดิมก็ได้มาลองยิงดูนะครับ ปืนของเราก็เคลียร์ก่อนการถ่ายทำเรียบร้อยเลยครับอันนี้ก็คือ Smith M60 นะครับ ตัว 2 นิ้วนะนี่ของพี่ป๊อปชู 3 นิ้วนะครับนี่ประมาณนี้
สมิธ M60 3 นิ้ว
3 นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็
<laughs> ครับผมปืนเคลียร์นะครับปืนเคลียร์ไม่มีลูก
ครับผมจะเป็น Smith M36 นะครับ ชุดที่ก่อนจะเป็น M60 เนาะเขาก็จะเป็นประมาณนี้มาก่อนนะครับ นี่
นี่คือดั้งเดิมของเขา
เผื่อใครจะมองว่ามือ2เนี่ยน่าใช้ไหมน่าเล่นไหมประมาณนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาเทียบกันนะครับ
ครับ
สเปคตัวปืนคร่าวๆดูก่อนว่าตัวนี้จะเป็นปืนเหล็กนะครับปืนเหล็กนะครับ แล้วก็ลำกล้องจะคล้ายๆหางหนูเนาะจะไม่ได้ใช่ฟูลักเหมือนตัว 60 เหมือนทุกวันเนี้ย
ครับ
ไทยก็เป็น hammer block นะครับทุกคนแล้วก็ หลายๆอย่างนะครับ พวกแป้นปลดนะครับ ก็จะเป็นตัวเก่าอยู่ความบางของเขาก็ประมาณนี้แล้วก็ด้ามจับเป็นด้ามจับไม้แบบเดิมๆดูซิว่าด้ามแบบเนี้ยจะโอเคไหมจะยิงได้ไหมวันเนี้ย
เดิมเดิม เดิมเดิม
มาดูกันนะครับ แล้วก็ ศูนย์จะบอกศูนย์จะเป็นศูนย์เดิมๆศูนย์ล่องบาก นะครับศูนย์เป็นศูนย์ล่องบากอยู่ศูนย์หน้าก็เป็นศูนย์แท่งเหล็กใบใหญ่ๆเนาะเล็งผ่านตรงนี้ไปนะครับมาดูกัน แล้วก็มาเริ่มที่ตัว 2 นิ้วนะครับ ศูนย์หน้าเนี่ยก็เป็นศูนย์สีดำธรรมดาเซาะร่องกันแสงสะท้อนนะครับลำกล้อง 2 นิ้ว 38 นะครับ38 บรรจุ 5 นัดเนาะระบบความปลอดภัยก็ hammer block นะครับทุกคนด้ามก็เป็นด้ามยางฮอกประมาณนี้เปิดหลังเนาะแล้วก็ มีอะไรเพิ่มเติมอีกด้านนี้ก็เป็นปลดโม่นะครับ แล้วก็มีตัวล็อกโม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ
เป็นตัวที่ยิงบวก P ได้นะครับ
ประมาณนี้ครับนี่พี่ป๊อปฝากถือหน่อยครับ
อ่า ครับผม
ตัวต่อมาผมจะเทียบตัวนี้เลยหลายคนลังเลระหว่าง 3 นิ้วกับ 2 นิ้ว ความแตกต่างเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ได้ศูนย์หน้าที่ชัดเจนกว่า ศูนย์หน้าชัดเจนกว่า เป็นแรมลาดสูงกว่า จะมองศูนย์ได้คมกว่า
ไป
แล้วก็ศูนย์หลังเนี่ยปรับได้รอบทิศทาง เหมาะสำหรับการแข่งและการป้องกันตัว การพกซ่อนนะครับทุกคน
ขึ้นลงซ้ายขวาได้หมด
ใช่ครับ ส่วน 2 ตัวนี้ต่างกันยังไงบ้าง ด้วยด้ามด้วย ด้ามตัวนี้เป็นแบบ คล้ายๆกล้วยหอมเนาะเล็ก ๆ แล้วก็หุ้มหลัง ตัวนี้เปิดหลังนะครับ ทุกคนนี่ ส่วนมิติตัวปืนเทียบกันอย่างนี้ นะครับ เทียบกันอย่างนี้ นี่แตกต่างกันแค่ข้อนิ้วเดียว
ต้อง
ด้านหน้าครับ ข้อนิ้วเดียวประมาณนี้
โครงเดียวกัน
โครงเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ นี่ ลองเทียบกันนะครับนี่ จริงๆแตกต่างกันแค่นี้แต่หลายคนบอกว่ามันอาจจะยาวเกะกะอ๋อวันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคล
อ่า
แต่วันนี้จะไปยิงเทียบกลุ่มให้ดูว่าอันไหนดีกว่ากัน อันไหนน่าใช้กว่ากันนะครับโอเค ยังไงเราก็ไปยิงกันดูเลย
ครับป่ะ
นะครับ ว่าตัวไหนดีไม่ดีมาวิเคราะห์กันว่าตัวไหน
ครับผม
น่าเล่นน่าใช้กว่ากัน
ครับผม
โอเคครับ
โอเคครับ
มา ตัวแรกเราจะมาเริ่มกันที่สมิธ60 2 นิ้วกันก่อนนะครับยิงระยะต่อสู้ก็คือ7หลานะครับไม่ใกล้ไม่ไกลมากนะครับทุกคน มาลองดูกันเลยนะครับ5นัดจะยิงด้านล่างก่อนแล้วไล่ขึ้นบนเรื่อยๆนะครับ มา ลูกจะเป็นลูกซ้อมของบูเลตนะครับหัวตัดเนาะตัวนี้ก็148เกรนนะครับ มาลอง2นิ้วกันก่อนนะครับ มา จะยิงช้านิดนึงนะครับเพราะว่าอยากจะเห็นถึงประสิทธิภาพความแม่นยำจริงๆว่าลำกล้อง2นิ้วกับ3นิ้วแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ถ้าช้ามากก็ขออภัยนะครับมา ยิงจบแล้วนะครับ กลุ่มก็เรียกได้ว่าดีเอาเรื่องนะครับกลุ่มนี้ดีเอาเรื่องเลยนะครับกลุ่มแรกเดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเดี๋ยวฝากพี่ป๊อปด้วยครับนะอันนี้พับจอได้เลยพี่
โอเค
พับจอดูได้เลยนะครับ อันนี้คือสมิธ M60 นะครับ2นิ้ว ดูเอานะครับทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ นี่ เป้าที่ยิงได้โอ้บังเงาตัวเองอีก เดี๋ยวให้ดูเป้านะครับทุกคน นี่ แทบจะรูเดียวนะครับกลุ่มกระสุนก็เกือบคะแนนเต็มแต่เบี่ยงซ้ายนิดนึงนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเราไปลองยิง3นิ้วกันดีกว่าครับเข้ากลางตัวนะครับว่าจะดีขนาดไหนโอเคไปกันครับต่อมาก็เป็นตัวสวิตช์60ตัว3นิ้วนะครับทุกคนตัวนี้นะครับ ลองดูนะครับเป็นยังไงตัวที่ performance ดีกว่าจะยิงดีกว่าไหมเนาะ มาลองกันด้วยความเป็นจริงเลยนะครับเรียวๆกันเลยนะ ตัวนี้ศูนย์ดีกว่าความแม่นยำจะดีกว่าไหมมาลองดูนะครับทุกคนอาจจะไม่ได้รีบยิงมากครับยิงช้าหน่อยต้องขออภัยอยากจะรีดประสิทธิภาพความแม่นยำเขาให้ออกมาเต็มๆนะ โอเคมาระยะต่อสู้นะครับ7หลานะทุกคน
เพราะว่า
ช้าหน่อยนะครับเพราะว่าต้องการจะปั้นดีๆนะ
ก็ดีนะ6.5มา
อีกนัดหนึ่งนะครับทุกคนมา โอเคยิงจบนะครับ น่าจะโดดไปข้างบนนัดหนึ่งเพราะว่าผมมามองศูนย์กระดกขึ้นไปเองเดี๋ยวมาดูเป้ากันนะครับทุกคนว่า เป็นยังไงบ้างนะอาจจะนานนิดนึงเพราะว่าติดเลงนะครับจะปั้นให้ได้ประสิทธิภาพนะครับโอ้ ดูทุกคน4นัดอยู่ตรงนี้นะลองดูดีๆเนี่ยครับ1 2 3 4ได้รูเดียวส่วนอันนี้ผมมาเจอขึ้นมาเล็กน้อยตอนจังหวะหายใจนะครับทุกคนก็ถือว่าทำกลุ่มได้ดีพอสมควรนะครับนี่เลย เรียกได้ว่าถ้ากลุ่มเนี่ยแคบกว่าของ2 นิ้วพอสมควรนะครับสำหรับการยิงถ้าไม่หลุดไปนัดหนึ่งนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเราก็ไปลองตัว36นะครับตัวที่เป็นเหล็กนะว่าจะได้ประสิทธิภาพประมาณไหนนะครับตัวต่อมาก็เป็น Smith M36 นะครับซึ่งเป็นต้นแบบของ60นะครับตัวนี้ก็คือ3นิ้วรุ่นแรกเลยนะครับยังไม่มีขีดเลยนะครับสำหรับคนที่หาดูมือ2อยู่ก็มาลองดูกันว่าจะประมาณไหนนะครับยังน่าเล่นอยู่ไหมสำหรับการยิงนะครับ feeling ผมว่า ปืนสัมผัสที่ดีให้ความคลาสสิกได้ยอดเยี่ยมมากนะครับตัวนี้ยังเป็นนกแบบ นกติดกับตัวปืนอยู่นะครับยังไม่ใช่เข็มลอยเนาะมาลองดูกันนะครับ ด้ามก็ถามว่าถนัดไหมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเล็กๆแบบนี้ มาลองดูกันนะครับเล็งหัวเนาะตัวนี้ ก็ยังดีหลุดต่อเต่ามาแค่นัดเดียวนะครับทุกคนจะบอกว่าตัวเนี้ย ให้ความละเอียดในการเล็งศูนย์มากเพราะว่าศูนย์หน้าเขาจะเล็กนิดนึงนะครับทุกคน ก็ถ้าจะยิงปราณีตผมว่าตัวเนี้ยก็เหมาะสำหรับการยิงปราณีตแต่ต้องไปปรับเปลี่ยนด้ามเล็กน้อยนะครับทุกคนเพราะว่าด้ามเขาเล็กมากเนาะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับทุกคน ขุมกระสุนก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เนี่ย1 2 3 4 5อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับทุกคนลองดูนะครับ กับ Smith M36 นะครับก็จะประมาณนี้เมื่อสักครู่ก็ยิงจบไปแล้วครับพี่เทดดี้
อืม
ไม่เห็นความแตกต่างเลย สรุปแม่นหมดในระยะใกล้ๆคือแม่นหมด
อืม อืม performance
ประสิทธิภาพไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากทีนี้อยู่ที่ความถนัดแล้วว่าอันไหนจะเต็มไม้เต็มมือกันลักษณะของตัวไหนจะเหมาะกับเรามากกว่านะครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่ส่วนตัวผม3นิ้ว
3 นิ้วไง
เชียร์ยังไงก็เชียร์เปลี่ยนด้ามใหม่ผมว่า15เมตรผมยิงยัดรูได้
<laughs>
<laughs> เล่นกันไหม <laughs>
โอ้ยไม่ไหวเลย ต้องให้จอห์นวิกลุยต้องให้จอห์นวิกลุย
<laughs> โอเคเดี๋ยวยังไงให้พี่เท็ดดี้มาเล่าดีกว่าว่าแต่ละตัวเนี่ย detail เป็นยังไงบ้าง
โอเคเราจะเข้าลึกกัน
เดี๋ยวผมจะ สวิตช์กล้องมาเล่ากันเลยนะครับ โอเคตัวไหนก่อนครับ
นี่ไงสองตัวนี้ไงวางคู่เลยวางคู่เลยลุยเลย
เฮ้ยสวยแฮะ
จะมาอยู่ฝั่งนี้ไหมหรือว่าจะอยู่อย่างนี้ไหม
ตรงนี้นะครับพี่
อ่ะงั้นผมเลยนะลุยเลยนะ
ลุยได้เลยลุยได้เลยเดี๋ยวผมกลับกล้องให้มา
พร้อมแล้วบอก
พร้อมเลยครับเชิญเลย
คือต้องเริ่มก่อนว่า original ของปืนโมเดล 60 เนี่ย จริงๆ เข้ามาจากโมเดล 36 ก่อน 36 ก็มีแน่นอนก็คือเราเรียกว่าสมิธ38 นะครับ จริงๆ 36 ของเขาเนี่ยจะสังเกตได้ว่า ก็อย่างที่เห็นว่าตัวนี้ไม่มีขีด แต่ตัวนี้มีขีด เห็นไหม60/17 คือ 36 กลายเป็น 60 60 ก็ออกมาอีก 17 รุ่น มีการเปลี่ยนแปลง 17 ครั้งนะครับ ขีดนี่คือการเปลี่ยนแปลง ตัวนี้คือรุ่นล่าสุด จะสังเกตได้ว่าภายนอกเนี่ยเอาเริ่มจากภายนอก ภายนอกเนี่ยเริ่มจากปุ่มปลดโม่ รุ่นแรกเนี่ยเขาก็ทำอะไรที่แบบเทคโนโลยีแบบธรรมดา บ้านๆหน่อย
ออกมาเป็นแป้นเลยเนาะ
ใช่มันก็จะเป็นแป้นๆเหลี่ยมๆหน่อย
ออกมาเป็นแป้นเลย
แต่ว่าพอตรงนี้เขาก็เริ่มมีการเพิ่มเติมสรีระและเพิ่มความหนาขึ้นมา เห็นไหมตรงนี้จะบางเลย
เพิ่มเหลี่ยมมุมให้จับได้ขึ้น
ใช่ให้มันจับง่ายขึ้น ให้มันสอดคล้องกับสรีระของ
ครับผม
คน มีอีกว่า ระบบนกก็เหมือนกัน นกของเขาเนี่ยจะเป็นเข็มติดอยู่ในนก นะครับ จะสังเกตได้ว่าเข็มจะติดอยู่ในนกเห็นไหม
นกแบบนี้
แต่ว่าในปัจจุบันนั้น ไม่มี เพราะว่าเขาเป็นเข็มอยู่ในตัวโครง
ไม่มีเข็ม เป็นเข็มลอย
ใช่เพราะปัญหาเรื่องนี้เข็มอะหักง่ายเยอะขึ้น
เป็นเข็มลอย
เพราะมัน free flow ไงอย่างงี้ไงเห็นไหมตัวนี้มันคนละชิ้นกันเห็นไหม
ครับ ครับผม
มันจะทำให้เกิดการหักตรงนี้จะชอบหักกันปืนสมัยก่อนนะครับ จะสังเกตได้ว่าสรีระของเขาเนี่ยถึงจะคล้ายๆกันแต่ว่าตัวเนี้ยเขาบางกว่าหน่อยนะ จริงบางกว่าหน่อย
เอาบางกว่าจริงชัดเจนชัดเจน
ใช่ใช่แล้วก็ลำกล้อง ตัวนี้คือลำกล้องก็คือไม่มีปลอก ไม่มีตัวเขาเรียกอะไรนะ
ไม่มีฟูลัก
ไม่มี full arc นี่เห็นไหมลำกล้องเขาจริงแค่นี้เอง ซึ่ง ตัวเนี้ยมันจะหนากว่า เขาเพิ่มความหนาของเฟรม ตัวนี้จะบาง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สังเกตไหม
โอเค
ลำกล้องก็จะมีความหนาตัวเนี้ยของใหม่เนี่ยหนากว่าเห็นไหมว่าองศามันหนากว่าซึ่ง
โอ้ชัดเจนครับหนากว่าหนากว่าจริง
อย่างนี้เห็นไหมดูกันง่ายๆเลย
โอ้บาง
หนา ตัวเนี้ย
ไอ้ตัวเหล็กอะบางเลย
ถูกต้องเพราะว่าเขาต้องการเพิ่มความแข็งแรง
อ่า อ่า
นะครับแล้วก็ศูนย์เล็กลงเห็นไหม ศูนย์เขาเล็กลง
อืม
ศูนย์เขาเล็กลงแต่ว่าการซ้อนร่องเพิ่มนี้มาเพื่อให้มันง่ายไม่งั้นเล็งทั้งตัวมันยาก
อืมครับ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยมาต่อไปแล้วก็ ที่เหลือก็คือเพิ่มเป็นเรื่องของระบบ safety ซึ่งสมัยก่อนไม่มี
สโบ safety แล้วก็น่าจะเป็นใบหลังด้วยใบสุดหลังที่เพิ่มเข้ามาให้ละเอียดขึ้นยิ่งขึ้น
ใช่ แล้ว การเข้าลำกล้องสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเป็นเข้าลำกล้องเข้าไปให้มีสลัก
อืมครับ
แต่ตัวนี้ไม่มีเห็นไหม
อ๋อสลักอยู่ตรงนี้
ใช่ตัวนี้เป็นเกลียว ตัวนี้เป็นเกลียว
ตัวนี้เป็นเกลียว อืม
ไม่เหมือนกันเกลียวหมายความว่ามันเหมือนเป็นเกลียวอ่ะเหมือนเกลียวขันเปิดฝาเครื่องดื่มอ่ะเขาก็เป็นเกลียวเข้าไป
ครับ โอเคครับ
มันจะมีการยึดติดที่แน่นตัวนี้เป็นแค่สลัก จะไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับตรงจุดนี้ก็ แล้วก็ detail ของโม่ detail ของโม่จานรอง จิกเข้าไป ซึ่ง ตัวนี้เห็นไหม เห็นไหมมันไม่เหมือนกัน เห็นไหมดูเขี้ยว
อืม
ดูเขี้ยวตัวนี้ไม่เหมือนกันวิธีการจับกระสุนจานท้ายกระสุนเนี่ยตรงนี้จะจับดีกว่า
อืม
เห็นไหมครับสังเกตไหม
อืม
สังเกตไหมพอเห็นไหม
เดี๋ยวสีดำดูยากนะเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
นี่ เห็นไหม
อ๋อ เออชัดเจนคนละเขี้ยวเลย
คนละเขี้ยวนะครับแล้วก็การหมุนเตะตีนผี
อ่าฮะ
ตีนผีก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
อืม
หลักๆอ่ะ แล้วก็ ประมาณนี้แหละประมาณนี้หลักๆก็เป็นประมาณนี้เลยครับ
ครับ อืม
แล้วก็นี่คือความแตกต่างของทั้งสองรุ่นก็แน่นอนว่าอย่างที่บอกว่าสมิธเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังพัฒนาอยู่เรื่อยๆปัจจุบันก็เพิ่มไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมว่าตัว3นิ้วตัวนี้ศูนย์หลังก็เป็นแบบเซาะธรรมดาตัวนี้คือเล็งอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่า
ใช่ครับ
เห็นไหมว่าคือพวกนี้เรื่องการเล็งอ่ะยิงปืนเรื่องการมองเห็นสำคัญนะครับการเล็งง่ายเนี่ยเป็นจุดสำคัญแต่นี่
คือถ้าพูดกันตามตรงอ่ะตัวนี้มาจากพวกปืนซิงเกิลสมัยก่อนส่วนก็ได้เป็นใบแหลมๆอันนั้นน่ะ
จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้น
คือต้องเรียงละเอียดมากแต่ตัวเนี้ยไม่ต้องละเอียดเท่าไหร่ก็พอจะยิงได้แหละ
โอ้ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับประมาณนี้
นะ
เมื่อสักครู่พี่เท็ดดี้ก็สรุปให้เป็นอย่างดีเลยว่าความแตกต่างของปืนแต่ละรุ่นน่ะมันเป็นยังไงบ้าง
ที่มาที่ไปต้นกำเนิด
ใช่ครับ ทั้งตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่เลยแล้วก็สรุปคือสั้นๆนะผมชอบตัวไหนใน3รุ่นนี้เลย ผมยังคงชอบสมิธ603นิ้วยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับนี่ ยังเหมือนเดิมอยู่ถ้าเรื่อง performance และการยิงความแม่นยำเนี่ยผมให้เขาเลยแต่ถ้าป้องกันตัวจริงๆอ่ะต้องการความคล่องตัวก็ต้องเป็น2นิ้ว
พกพา
พกพาแต่ผมว่านักกีฬาผมก็ต้องชอบความแม่นยำ
แน่นอนแน่นอน
<laughs> ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่เลือกกึ่งจริงๆก็คือ3นิ้วไม่ได้พกพายากนะ
ไม่ได้ยากไม่ยาก
มันก็พกพาได้แต่ว่าคุณ
เกินกันไปนิดนึง
ใช่มันก็จะคล่องตัวน้อยลงหน่อยแต่ก็ไม่ได้แบบถึงขนาดไม่คล่องตัวมันก็ยังคล่องตัวอยู่นะมันก็ยังเล็กอยู่นะอย่างที่เห็นว่าตัวมันบางบาง
ทั้ง ได้ ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนและการใช้งาน แล้วก็ที่สำคัญไอ้ตัวนี้ก็ยังน่าเล่นอยู่
โอ้ yes
36
จับได้เล่นได้นะครับยืนยันว่าจุดกำเนิดของ
จับได้เล่นได้ อืม
M60 ก็ยังเป็นปืนที่ดีอยู่
ใช่ครับ
นะครับตะกี้ก็ลองยิงกันมาก็โอเคนะ
ไม่ได้แตกต่างเลย
ก็โอเค
ก็คือกลุ่มดีหมดเลยทั้ง 3 ตัว นะครับ
โอ้ยกี่ปีแล้ววะคุณปู่เขายังเลิศอยู่เลย
โอ้ พยายามจะปั้นให้เต็มที่อาจจะยิงช้าหน่อยนะวันนี้ก็อยากให้ดีๆเลยจะได้รู้เรื่อง
เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคนที่ได้รับมรดกมามีตัวนี้ อย่าคิดนะครับว่ามันใช้งานไม่ดีมันดีอยู่ครับมันยังดีอยู่มันเน้นคืออย่างที่เราเห็นว่าตะกี้นี้ผมไม่ได้พูด
ใช่ครับ อืม
ว่าผิวเนี่ยเขาค่อนข้างดูแลยากอันนี้คือเรื่องจริงคือดูแลยากกว่า
อืม นี่แต่ก็นานแล้วนะก็ยังอยู่ได้ขนาดนี้
ใช่แต่ก็ยังโอเคนะครับใช้งานได้ส่วนประสิทธิภาพเนี่ยเต็มร้อยเต็มร้อยเลยนะครับอะไรหาง่ายด้วย
อืม ใช่ครับ ป้องกันตัวเหลือๆใช่ใช่ครับ
โอ้โหอะไรหาง่ายจริง
เหลือๆอยู่แล้วป้องกันตัวประมาณนี้ครับก็เอาไว้เป็นการประกอบการตัดสินใจระหว่าง2นิ้ว3นิ้วแล้วก็ของเก่าที่ยังวนๆเวียนๆอยู่ในบ้านเราอยู่
รีวิวเชิงลึกของ M60 เราเจ้าเดียวไหมตอนนี้ไม่รู้ไหม
เสียงลึก ประมาณนี้ครับ ก็ยังไม่ทราบ
น่าจะนะ
แต่โม้ไว้ก่อน
แต่น่าจะนะเพราะว่าผมดูในคลิปมาส่วนใหญ่ก็แค่รีวิวธรรมดาแต่นี่คือ
<laughs> เออ อ่าใช่ใช่ครับ
รีวิวว่าคือโจทย์เลยอ่ะคืออยากให้รู้ว่าทำไมต้อง3นิ้วทำไมต้อง2นิ้วบางคนงงไงว่าเฮ้ย2นิ้ว3นิ้วแตกต่างกันยังไงเราเห็นแล้วเปรียบเทียบ
อืม อ่า อืม
ไซส์กับไซส์
ครับ
แล้วก็เปรียบเทียบกับรุ่นเก่าแล้วว่าที่มาที่ไปเขาคืออะไร performance เมื่อกี้นี้จันเสยิงให้ดูแล้ว
อืม ใช่
ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วก็จุดประสงค์รู้กันอยู่แล้วเพราะอะไรนะครับอย่างนี้ก็
ใช่ครับ ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เดดี้ที่ได้นำปืนมาไว้เป็นการถ่ายทอดความรู้ให้ทุกคนนะครับได้เป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับ
Yes
ครับ
ส่วนตัวนี้ สุดท้ายแล้วจะบอกว่า
สุดท้าย
Smith M60 เนี่ยมีอยู่ตามท้องตลาดทั่วไป หาง่ายไม่จำเป็นต้องเป็นร้านเรานะครับร้านไหนก็มีคุยกันตรงๆว่า
ครับผม ได้เลย ใจดีนะเนี่ย
เราก็จริงๆจริงๆคือก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะมันเป็นยอดโหมันเป็นยอดเซลล์อ่ะมันยอดเซลล์สุดแล้วเพราะฉะนั้น
<laughs> ครับผม อ่า
ท่านหาตามร้านที่ท่านถูกใจได้เลยนะครับสอบถามเข้าไปนะครับ
ถูกชะตาที่ไหนก็จัดไป
อย่าจัดที่ใช่เลือกที่ชอบเหมือนเดิม
ใช่ครับแต่ถ้าไปร้านพี่เดดี้ก็เผื่อเวลาหน่อยความรู้เยอะ <laughs> โอเคครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณพี่เดดี้นะครับไว้เจอกันใหม่พี่หน้าครับ
<laughs> ครับขอบคุณจารย์เสมากครับโอ้ยคนนี้ลูก โม่เยอะจริงลูกโม่เยอะจริงเสียลูกโม่ใช้ได้
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีปีใหม่